สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับ เอ็น วาย นะคะ กลับมาแล้วนะ มาเปิดกล้องแล้วนะ นานๆทีนะคะ จะมานะ วันนี้นะคะจะมารีวิวจี้นะคะ จี้ท้ายสุดเลยแล้วกันนะอันไหนมีรีวิวได้ก็มานะคะ เป็นอันนี้นะคะ เจ็ทแพ็คดัลเบิ้ลวิง เนี่ยก็คือว่าจะเป็นจี้ที่หา S สองชิ้นนั่นเองนะ เดี๋ยวไปอ่าน skill กันข้างนอกนะ เอ็น วาย จัดเซตจี้มารอแล้วนะคะ ก็จะเป็นนะ มีเพิ่มโอกาสเบิ้ล สามสิบ เปอร์นะคะ แล้วก็เบิ้ล สาม ครั้งใน หนึ่ง turn นะ จะไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้อีก เจ็ดสิบห้า เปอร์นะคะ แล้วก็จะมีป้องกันอีก สอง ครั้งนะคะนะกี่เปอร์นะ เดี๋ยวดูก่อน ป้องกันนะ แปดสิบ เปอร์นะคะ เมื่อเริ่ม turn ของฉันได้รับเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทาง สอง ครั้ง ก็คือป้องกัน สอง ครั้งนั่นเอง แปดสิบ เปอร์นะคะ แล้วก็มีออฟฟื้นฟูนางฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวมาจะ ไปลองเล่นกันนะคะ กับน้อง ตำนานจูนี่นะ อ่า แผนที่ something แล้วกันนะคะ เพราะว่าขี้เกียจเป่ายิงฉุบ อ่ะ ไปนะคะ ไป ไม่เป็นการเสียเวลาก็กดเริ่มมันไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะบอกว่าใส่เซตจี้อะไรมาบ้างเนี่ย ก็จะเป็น หมวกไทเทเนียมนะคะ แล้วก็ เอ้า ไพ่ทาโร่นะคะ หมีน่ารัก แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น เป็นอะไรจำไม่ได้ เออ เดี๋ยวค่อยดู <laughs> เป็นโดนพิทักษ์วิกตอรี่นะคะ กัน กันวิ กันทาสีแต่ว่าใส่มาฟรีใช่ สวีทพรีเมียมแหละ เกินเสิร์ฟนะเพื่อ มาดูกันนะคะ วายจะลองเบิ้ลสามครั้งในหนึ่ง turn นะคะ จะไปพื้นที่ที่ต้องการได้นะคะ แล้วก็มีป้องกันอีกสองครั้งนั่นเอง จริงแล้วมันก็ซ้ำ skill เลยเนาะ เพราะว่าตำนานจูนี่เนี่ยนะคะ เขามีป้องกันอยู่แล้วสองครั้งนะ ซ้ำนะคะ แล้วก็มีหมวกไทเทเดี๋ยวมาเปลี่ยนเป็นหมวก หมวกหุ่นไรกา เบิ้ลอีกหน่อย นะคะ เขาจะเพิ่มการเบิ้ลนะ ไม่ออก โดนแน่ ฉันโดนแน่นะ ได้รับการยกเว้นค่าผ่านทางนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันจะไม่สามารถ ย้ายไปเหมือนเจ็ตแพ็คโลนะคะ ไม่ให้ ไม่ให้นะคะ สองไอทีเถอะนะ เออนะ โดนแน่ มันนี่นะคะ เฮ้ย โดน โดน สองอีกสักหนึ่งรอบสี่ก็ได้ สี่มันไม่เบิ้ลให้อ่ะ เออ เปลี่ยนที่ตั้งมานี่นะ เรียบร้อยนะคะ โดนขังไปนะ มีฟองนะ น้องตำนานจูนี่นี่ก็คือ skill ทับมากๆ มีแปน มีโล่ มีฟอง แล้วก็มีป้องกันนะ เป็นหมวก อ้าว ไปดิ ยังไม่ได้โชว์ skill เลย ไม่ค่อยเบิ้ลนะดิ เมื่อกี้นะ ถ้าเรายอมให้เมืองนะคะ เราจะโดน ไปเน้นๆเลยนะคะ ยอมสามห้าก็ได้ มานี่ มานี่นะคะ มีตัดไฟ เออ มัน skill ไว้อาชานะ ไม่โยน อ้าว โดนแน่ ไม่มีถุงมือให้ท่านนะ รอดปะอ๋อตายเลย เบิ้ลให้หน่อยก็ไม่ได้เนาะ เฮ้ย จะมาขังกรงเรา ยังไม่ได้โชว์ skill เลยเนี่ย <laughs> ไม่ขัง ไม่ขัง เป็นว่าจะลองเบิ้ลนะคะ สามครั้งในหนึ่ง turn เลือกไปยังพื้นที่ที่ต้องการ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะเบิ้ลให้ไหมเนี่ยฮะ เบิ้ลอยู่ เบิ้ลอยู่เพื่อนๆอีกรอบหนึ่งนะคะ นะ เราจะช่วย Envine ด้วยนะคะ จะถอยให้มันได้เบิ้ลนะ จะได้โชว์ skill เออ เบิ้ลละ เบิ้ลละ นี่นะคะ เลือกมา เมืองไหนแพงสุด เออ มันไม่ไป มันไม่ไป ไม่โยน ติดโล่ ได้โชว์ skill แล้วนะเพื่อนๆ เบิ้ลสามครั้งในหนึ่ง turn เลือกไปยังพื้นที่ที่ต้องการนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์นะ แล้วก็มีอีกจี้ จี้อื่นจะเป็น แปดสิบเปอร์นะคะ จี้ที่แพงๆอะนะ แต่ว่าบางที แปดสิบเปอร์ก็พาไปลงเกาะได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะมีสองอย่าง สามารถเลือกไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้ หรือถ้ามันไม่ไป ถ้ามันไม่ไปแล้วก็ลงเกาะเท่านั้นเองนะ เออ มันไม่เบิ้ล เออ พูดถึงเกาะมันก็พาไปลงเกาะ ไม่ค่อยติดหรอกเพื่อนๆไอ้เบิ้ลเนี่ยนะ โดนซะแล้ว ดูนะคะว่ามันจะออกไหม เอ้ย หลุมดำเขาไม่ออก รอดนะคะ มานี่นะ ถ้าไม่ตัดไฟเราก็ตายนะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาคูณแปดสิบ โดนแล้ว หลุมดำออกมา โอ้อีก
ได้มาสำเร็จ
เออ ตาเดียวแปดนาทีแล้ว ไม่ได้ยกเว้นค่าผ่านทาง อ่ะ จะเบิ้ลไหมนะ ไม่โดนนะคะยกเว้นค่าผ่านทางไม่ออกเพื่อนๆเราก็เบิ้ลๆไปก่อนนะคะ บายจะเบิ้ลนะคะเออ เนี่ยเอ้าไม่ติดโอ้โหใส่จะโชว์สักหน่อยจะไปลายสามสักหน่อย ไม่ติดเฉย เนี่ยไม่ติดก็ลงเกาะนะคะบอกแค่นี้เออ พวกทอยสามครั้งแล้วก็ไปยังพื้นที่ที่ต้องการถ้าไม่ไปก็ลงเกาะแต่ส่วนใหญ่ก็ลงเกาะแปดสิบห้าคือเปอร์เซ็นต์ที่หลอก เออเอาเข้าไป โดนนะ แต่ว่าเรามียกเว้นร้อยเปอร์อยู่นะ มันเขียนว่าเมื่อเริ่ม turn ของฉันแปดสิบเปอร์ได้รับเอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทางในพื้นที่ที่ตก อ๋อเราต้องไปตกเองเราถึงจะได้รับการยกเว้นอืมเพื่อนๆเกือบไปแล้ว โอ้โห bubble ดีมาก เนี่ยเราไม่เห็นติดอะไรสักอย่างเลยวะงงอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะขายไป ตัวเราสีฟ้าเนาะ ไปไหนดีอ่ะ สิบสองว่าเขาจะวิกหนีแล้วนะลายสามน่ะ อ่าเบิร์นอีกสักรอบหนึ่ง ไปนะคะ ติดป้องกันอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะโดนนาฬิกา ใจเย็นๆเด้อ เออโดนเข้าแล้ว ดิฉันโดนเข้าแล้วนะคะมันต้องเป็นแบบเราเราทอยมั่วซั่วนะคะเราก็ไปตกเอาเองนะถึงจะได้รับการยกเว้นแปดสิบเปอร์ก็คือแปดสิบเปอร์จะยกเว้นแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยแปดสิบ แปดสิบห้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์หรอก อ้าว เออก็ตายไปดีไม่ได้ดิเพื่อนๆเอาไงเดี๋ยว เดี๋ยว เอ็นไวใส่จี้อื่นแล้วกัน นี่นะคะ แล้วก็มันจะมันจะไม่ทับกับ jetpack โล่นะเพื่อนๆถ้า jetpack โล่เนี่ยค่ะจะมีโล่หนึ่งชั้นนะคะแล้วก็เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามแปดสิบเพอร์ยกเว้นค่าผ่านทางนะคะและหลังจากนั้นย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการสองครั้งแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะมันต้องเมื่อเริ่ม turn ของฉันแปดสิบเปอร์ได้รับ เอฟเฟกต์ยกเว้นค่าผ่านทางอ๋อมันไม่ใช่ว่าเราไปตกเองแต่ว่ามันจะเป็นแปดสิบเปอร์ที่ยกเว้นแต่ว่ามันไม่ติดอะดิ เอางี้เอางี้เอางี้เดี๋ยว เอ็น วาย จะใส่อันอื่นไปแล้วกันนะใส่สลับหลุมไปก่อนนะ ป้องกันตาย เดี๋ยวไปลองกัน อีกสัก หนึ่งตานะคะที่อารีนาละกันสองตานะคะเพราะมันยาวมากตาเมื่อกี้ก็ไม่ชนะ <laughs> จริงๆเราใส่หลุมมาก็ได้นะเพราะว่ากันตายก็เอาตัวเองไปช้อนในหลุมนะคะแต่ว่าเรามีออกก่ออีกแปดสิบห้านะคะในหมวกหุ่นไร้กา อ่ะมาจะพลอยเบิ้ลให้ดูนะคะ เบิ้ลไปเรื่อยๆ เขามีไพ่ทาโร่เหมือนกันแหละ น้องจะมีโล่ มีแปนนะคะ มีป้องกัน มีฟอง เออ มันไม่เบิ้ลนะดิ เร็ว <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาจะเบิ้ลให้ดูนะคะ แบบไม่ต้องกดคู่ขี้ดูนะ มันจะออกไหม อันนี้มันอะไรมันติดเนี่ย ถ้ามันติดมันแปลว่ามันจะเบิ้ลให้หรือเปล่า เออ เบิ้ลแล้วนะคะ หนึ่งครั้ง อ่ะ แล้วเราจะเบิ้ลอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ไม่รู้มันจะติดหรือเปล่านะ โอ้ ไม่ติดแล้ว แต่ยังดีนะที่ลงเมืองตัวเองอะนะ ไม่มีตัดการ์ดนะคะ เออ โดนฟองไปให้ด้วย เออ เข้าไป เขาก็มี skill ฟองกันนะคนเนี้ย Go Daily Must อันนี้ Jetpack Counter นะคะ ของเขา แปดสิบ เปอร์นะ ได้รับการยกเว้นค่าผ่านทาง อันนี้คือเหมือนกันเลยเพื่อนๆ เหมือนกันเลยอ่ะตรงเนี้ยนะคะ เมื่อเริ่ม turn ของฉันเนี่ย ใน turn ของฉันเนี่ย ได้รับการยกเว้นค่าผ่านทางนะคะของเขาออกนะ แปดสิบ เปอร์นะคะ มันมี jetpack เนี่ย พวกตระกูล jetpack เนี่ย และยังไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้ด้วยนะคะ มันเหมือน jetpack โล่นะ อ่ะ ดูซิของเราจะติดไหมนะ ติดนะคะ เอ้ย skill ออกล้างได้โชว์แล้วโถเอ้ย อ่ะ เบิ้ลครั้งที่สองนะคะ โชว์ skill กันนิดน้อย เดี๋ยวเป็นมาจะเบิ้ลอีกรอบหนึ่งนะคะ ติดไหม ติดนะคะ อ่ะไป ติดนะ ติดติดติด skill ติด นี่ไง เออ ได้โชว์แล้ว เรียบร้อย แต่เมืองเราไม่แพงไง ดูดิ เจ็ด เอ็ม เอง เอ้า ไปซะแล้ว <laughs> ก็ประมาณนี้นะ เพื่อนๆนะสำหรับการรีวิว เจ็ทแพ็คดับเบิลวิง เออ เจ็ทแพ็คดับเบิลวิง มันจะมีโอกาสเบิ้ล สามสิบ เบิ้ล สามสิบ นี่คือเปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดของสำหรับการเบิ้ลแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าเบิ้ล สาม ครั้งในหนึ่ง turn นะคะ จะเลือกไปยังพื้นที่ที่ต้องการได้ แต่ถ้ามันไม่ติดเราก็ไปลงเกาะร้างเท่านั้นเอง เออ ทีนี้ก็จะมีเป็นถ้าเราโดนโจมตีในระหว่างที่ turn ของฝ่ายตรงข้ามใช่ไหม ถ้าเริ่ม turn ของฉันเราถูกขังฟองอยู่ หรือถูกขังกงอยู่นะ ถ้า skill ติดนะ skill แปดสิบเปอร์เนี่ยนะ จะยกเว้นค่าผ่านทางนะคะ แล้วไปยังพื้นที่ที่ เออ มัน มันจะ มัน มันจะไม่ไปพื้นที่อื่น จะยกเว้นค่าผ่านทางนะ แค่นั้น แล้วก็ทอยต่อ เออ นึกออกไหมคะ ทอยต่อ ทีนี้ ถ้ามันติดอย่างตามเมื่อกี้ก็คือ เราก็จะได้ทอยต่อเลย แต่ถ้าไม่ติดก็ตายอย่าง อย่างตาที่แล้วนะคะ ที่เจอสวิตมีเมียนนะคะ ก็ไม่ติดโดนขังกง เออ skill ไม่ติด ขังกงปล่อยมา skill ไม่ติดก็คือโดนนะคะ <laughs> ก็ตาย อ่าสำหรับจี้ไหนนะคะ ที่น่าเล่นนะเอ็นไว้ขอดูแป๊บหนึ่งนะ จี้นี้นะคะ อ่า มันมีจะแพ็คสวิตดับเบิลวิงนู่นนี่ ไอ้คำว่าดับเบิลวิงนี่คือจะทอยสามครั้งในหนึ่ง turn นะคะก็จะไปตกพื้นที่ต้องการ เอ็น วาย ขอ search ให้มันขึ้นมา เดี๋ยวจะมารีวิวจี้นี้ต่อไปนะ แพ็คพิทักษ์ดับเบิลวิง อันนี้ก็คือว่าจะเป็นทอยสามครั้งในหนึ่ง turn แล้วก็มีป้าย stop นะคะสำหรับแพ็คพิทักษ์ดับเบิลวิง ส่วนนี้เขาเรียกว่าโล่ดับเบิลวิงนะ อันนี้ก็จะเป็น สร้างเมื่อเริ่ม turn ของฉันจะสร้างโล่ turn ละหนึ่ง หนึ่งขั้นนะคะ สูงสุดได้สองขั้นนะ ถ้าฝ่ายตรงข้ามโจมตี โจมตีเราสามครั้งสี่ครั้งในหนึ่งเราก็ตายเพราะมันสร้างได้แค่อันเดียวนะคะสำหรับไอตัวแพ็คโล่ดับเบิลวิงจะมีโล่นะจะจะสร้างได้เรื่อยๆ จะไม่หมดนะคะ ส่วน ไอแพ็คโล่เนี่ยจริงๆแล้วนะคะมันสร้างได้ทีละขั้นเนาะอ่าทีนี้ จะเป็นทอยแค่ ยี่สิบแปด เปอร์นะคะเบิ้ลยี่สิบแปด เปอร์ เจ็ดสิบห้า ไปยังพื้นที่ที่ต้องการแต่ เจ็ทแพ็คดับเบิลวิงนี่คือจะสองครั้งทั้งหมดแล้วก็คือหมดเลย แปดสิบ เปอร์นะแพ็คโล่มันจะสร้างโล่ หกสิบ เปอร์ จะสร้างได้เรื่อยๆ ตัวที่ ตัวที่ไม่ recharge ก็จะสร้างเรื่อยๆ ส่วนตัว เจ็ทแพ็คดับเบิลวิงนี่คือสองครั้งแล้วก็หมด ทีนี้ถ้าเป็นตัว recharge ก็จะ recharge ได้นะ ถูกไหมทีนี้จี้ใหม่ล่าสุดเลยก็คือแพ็คสวิตดับเบิลวิงก็คือจะเป็นเลือกหน้าหลังแล้วทอยสามครั้งในหนึ่ง turn นะสามสิบเปอร์อันนี้คือเปอร์สูงนะคะ ไปยังพื้นที่ที่ต้องการ แปดสิบห้า คือเยอะเยอะ อันนี้คือเยอะเลยนะ ส่วนใครนะที่ไม่มีเดินทอยหน้าหลังนะ แล้วก็ยังไม่มีเบิ้ลยังไม่มีทอยหน้าหลังไม่มีเบิ้ลหามาใช้ได้นะคะ จริงๆแล้วไม่ต้องไปเชื่อฟังใครหรอกว่าจี้นี้ควรหาไม่ควรหาคุณดูจี้ของตัวเองนะ ในคลังจี้ว่าตัวเองอะ ขาด skill นู้น skill นี้ของจี้หรือเปล่าอะถ้าสมมติว่าขาด skill ทอยเบิ้ลเอาอันใหม่ไปเลยเพื่อนๆได้ทอยหน้าหลังด้วยนะคะ หรือว่าใครที่ขาด skill ป้องกันตัวนะ ก็เอาแพ็คโลดับเบิลวิงหรือว่าเจ็ทแพ็คดับเบิลวิงสำหรับคนที่ไม่มีจี้พอนะคือสีแดงเนี่ยเอ้ยไม่มีเพชรพอมันใช้แค่ S สองชิ้นใช่ไหมแต่แพ็คโลดับเบิลวิงเนี่ยไอสีส้มเนี่ยมันจะใช้ตั้งสี่ชิ้นนะคะ ไอ เบิ้ล stop นี่ก็ใช้สี่ชิ้นเช่นกัน อันใหม่ใช้ห้าชิ้น เดี๋ยวนะ เอ็น วาย เข้าใจถูกหรือเปล่านะ มันสี่หรือห้าเนี่ย โอ้ ใช้ เบิ้ล stop นี่ใช้ห้าเลย เบิ้ลโล่ เบิ้ลโล่สีส้มนี่ใช้สี่นะ เบิ้ลป้องกัน เบิ้ลยกเว้น อย่างนี้แล้วกัน ตั้งชื่อให้ เบิ้ลยกเว้น เบิ้ลโล่ สีส้มเบิ้ลโล่ เบิ้ล stop แล้วก็เบิ้ลทอยหน้าหลัง เออ ต้องอย่างนี้ โอเค มันก็จะ หา เบิ้ล stop กับเบิ้ลเบิ้ลหน้าหลังหาเยอะอยู่นะ อันไหนเหมาะกับใครเดี๋ยวมันจะสรุปให้ฟัง ขออีกสักแป๊บหนึ่ง อันนี้แพ็คโลดับเบิลวิง เจ็ทแพ็คดับเบิลวิงนี่มันไม่มา แต่แพ็คโลดับเบิลวิง ตระกูลเบิ้ลเบิ้ลเนี่ยเอ็นวายจะสรุปให้ฟังว่า มันจะมีเบิ้ล stop นะคะ เบิ้ลโล่ เบิ้ลยกเว้นนะคะ เบิ้ลหน้าหลัง แล้วก็อันนี้จะเป็นเบิ้ลยกเว้นเช่นกัน เอ้ย เบิ้ลโล่นะ เบิ้ลโล่ เบิ้ลโล่ เบิ้ลโล่มีสองแบบเนี่ยว่ะ อ๋อ เบิ้ลโล่มีสองแบบเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะ ใครยังไม่มีป้าย stop เอาเบิ้ล เบิ้ล stop ก็ได้ เออ ใครยังไม่มีโล่ ไม่ค่อยมีโล่ใช้ก็เอาเบิ้ล เบิ้ลโล่ดับเบิลวิงนะ แต่จริงๆแล้ว เอ็น วาย เชียร์เอาเป็นสีแดงก็ได้ โล่เราใช้รองเท้าโล่ได้นะคะ เบิ้ล stop เบิ้ลโล่ เบิ้ลหน้าหลัง ก็ประมาณนี้ มันจะพูดอะไรแล้วอะ มันก็ จริงๆแล้วอ่ะ เรามีเบิ้ลแค่หนึ่งจี้ก็พอละ เล่นได้หมดแหละ ได้เหมือนกันนะ เอาเบิ้ล stop ก็ได้นะ จี้ใหม่เนี่ย เราใช้มาสวิตช์เอานะ เพราะว่าหมัด มันจะซ้ำกับหมัดไง ถ้าเอาจี้ใหม่อ่ะ เขาเรียกเบิ้ลหน้าหลัง มันหมัดสวิตช์ก็มีหน้าหลังอยู่แล้ว หรือว่าถ้าเราเอาเบิ้ล เบิ้ลหน้าหลังเอามาใช้กับจี้หมัดราชาในที่ถูกเนรเทศก็ได้เพื่อน เบิ้ลหน้าหลังนะคะ มาใช้กับจี้นี้นะคะ หมัดราชาที่ถูกเนรเทศนะคะ ก็คือจะเลือกทอยหน้าหลังได้นะ เอ้ยไม่ใช่ เอาจี้ใหม่เลือกทอยหน้าหลัง มาใช้กับหมัดตัวนี้นะ หมัดตัวนี้จะไม่ทอยหน้าหลังนะคะ ก็มาลองดูก็ได้นะ ใครมี ใครมีเพชรแล้วก็ยังไม่มีหน้าหลังก็เอาไปลองใช้ดูนะคะ ไปละสำหรับวันนี้นะ ก็คลิปยืดยาวเหมือนเดิม วันนี้เปิดหน้าและ <laughs> เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาทำเบิ้ล stop ให้ดูแล้วกันนะ บ๊ายบายเพื่อนๆ เอ้ยฝากร้านกันก่อน Facebook เอ็น วาย เองไปดูได้นะคะ มี ไอ ดี เยอะมาก เป็นแบบหลายสิบอะนะคะ ก็ไปหาดูเอาเนี่ย ใครงบเท่าไหร่ หาเลยเลื่อนเลยนะ อย่าสงสัยว่าทำไม เอ็น วาย หา ไอ ดี มา stream มาทำคลิปได้ไม่ซ้ำก็เพราะว่าอย่างนี้แหละ มันมีเยอะนะ หยิบอันไหนมาก็หยิบ ไปละ บ๊ายบาย